สวัสดีครับผม โอ้ช่วงนี้ก็ ยังบ่ได้ไป หาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งเลยครับช่วงนี้ ก็บ่ค่อยมีเวลา อืม ก็ ให้เบิ่งแบบอันนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้ เป็นพวก ไม้ประดับครับนี่ไม้ประดับก็บ่าวเทพก็เอามาปลูกไว้ไปเวลาเบิ่งแบบแก้เหงา อืมก็มีหลาย หลายหลากพันธุ์ครับ ก็จักเป็นแบบไม้อิหยังแหน่เนาะ ก็บ่ค่อยรู้จักชื่อแต่ก็หามาปลูกไว้ครับ หลายกระถางเลยครับ ปลูกไว้แบบ แก้เหงาเพลินๆ นี่แต่อันนี้จะเป็นพวกเอ่อผักแป้น ผักแป้น กินเอ่อพวกผัดหมี่หรือกินกับพวกลาบก็ได้ครับ แป้น เป็นยาพวกครับ สามสี่กระถาง นี่พวกแบบ ถังกะละมังถังแตกเก่าๆเนาะบ่าวเทพก็เอามา ไว้เพาะต้นไม้ เอาดินใส่ อันนี้ก็เป็นพวกกระชาย นี่แหละครับ เพาะไว้แบบนี้เลยง่ายดี เวลาแบบสิขุดเฮ็ดขนมจีนก็ มา ขุดเอาได้เลย เบิ่งต้นมะเขือ อ่า เริ่มเริ่มออกหน่วยแล้วครับ ดอก จอเพียบเลย เนาะเป็นหน่วยน้อยๆเต็มอยู่นะครับ ก็ พอได้ไว้ เก็บกินเนาะครับ มัน บ่ยากเลยครับว่าแต่เราลองลงมือเฮ็ดเบิ่งเนาะ ทุกอย่าง นี่พวกมื้อนี้เป็น ผักหมดล่ะครับนี่ นี่ผักกระสัง ผักกระสังหน่อย รสชาติดีครับเป็นยาพร้อม กินกับพวก ลาบกับหยังนี่ ต้นบักหุ่งก็ ใหญ่แล้วครับเพาะเพาะเม็ดไว้ ก็เดี๋ยวจะเอาเอ่อออกไปปลูกเนาะ นี่ อีกอีกมุมหนึ่งครับมุมหนึ่งของของบ้านของอีกทางขึ้น นี่ก็ปลูก จักแบบจักไม้ประดับแหน่จักเป็นผักแหน่ซะแหละครับอยู่นำกัน บานสี่ทิศออกดอก นี่เป็นบอนสี บอนสีเนาะครับจะปลูกไว้ เบิ่ง แบบ ไอ้พวกผักนี่ก็อยู่นำกันผักกูด ยอดผักกูดแหน่ บักนาวแหน่ก็มีปลูกไว้นี่แหละครับ อาศัยว่าเป็น เงาลมเย็นนำ เบิ่ง บักต้นบักพริก เป็นดอกเก็บเก็บกินไปหลายรุ่นเลยเด้อครับนี่ หน่วยอ่อนๆมัน เอาเก็บใส่อ่อมเนี่ยเก็บแกมแบบลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่างเนาะ ย่างไปพุ่นแล้วครับ ก็ได้ได้เห็นเขียวๆก็ลมเย็นสดชื่นเนาะ อีกต้นหนึ่งเห็นบ่กำลัง กำลังออกดอกออกหน่วยเลยครับ แต่เป็นพริกคือพริกประเภทใดก็บ่แน่ใจกันครับก็ปลูกไว้เนาะ บักนาวก็มี บักนาวก็เก็บกินไปหลายหน่วยแล้วครับ ใส่ส้มตรงส้มตำกันไป นี่ครับรอบรอบบ้าน รอบบ้านบ่าวเทพ โอ้ ก็จะได้ลมเย็นเนาะอาศัยบังดงบังแดดนะครับ ใบบักกูด บ่อึดแต่แนวกินแหละครับรอบหัวทั้งพุ่น เป็นเอ่อผักกันตงแน่ผักไส้แน่ครับ นี่ แล้วก็มี มีเลี้ยง เลี้ยงไก่บ้านนำเนาะครับ เพิ่นดี เอาไป เป็นอาหารนำแน่ครับจับต้มกิน ต้มกินอ่อมกิน ก็ หรือใครมาหานี่ก็โอ้ยขาไก่สู่กิน สู่พี่น้องกินนี่แหละครับ เทั้งต้มเทั้งลาบหมดละว่า ว่าแต่มาเยี่ยมมาหาบ่าวเทพแล้วกันเนาะครับ ไอ้พวกฟักอยู่ในห้างก็มีอีกด้วยครับนี่ สองสามห้างเลยนี่ อันนี้กำลังกำลังฟักไข่เนาะ อันนี้อันนี้อีกห้างหนึ่งครับ โอ้แต่ไข่ เหมือนนั้นมันลงโดดลงห้างเนาะบ่าวเทพก็เลยไอ้ เบิ่งว่ามันมีไข่จักฟอง ก็มีหลายฟองเลยครับ เป็นสีฟองเลย ให้ให้อาหารมัน กินดีๆก็ออกไข่ เฮ็ดห้างไว้ ต้นทางหลังบ้านครับเขาเรียกอ่า มะอะไรอย่างนะ มะม่วงหาวมะนาวโหอย่างนี้แหละครับนี่ ก็กำลังสุกเต็มที่เลย แดงเต็มต้นเลยครับ มีเอาไปกินกับพริกเกลือเนาะหรือเฮ็ดแจ่วน้ำปลาหวานครับ โอ้มีลูกนกมา มาเฮ็ดทางใส่พร้อมเมื่อกี้บินเมื่อกี้บินออกไปเนาะอืมก็ให้มันเป็นระบบธรรมชาติมันครับ โอ้ลูกแดงเต็มเลยครับ เพราะบ้านมันมีต้นไม้ร่มเย็นเนาะพวกนกพวกหยังก็เขามาอยู่มาอาศัยนำแหละครับก็เพลินดีครับเฮ็ดไป บักโอกใหญ่ ก็คลิปนี้เนาะก็ เป็นคลิปง่ายๆครับ พาเดินชมสวนรอบๆบ้าน นี่แหละครับก็เดี๋ยวมันสิสายเนาะบ่าวเทพก็สิไปเฮ็ดงานก่อนเนาะครับ ก็ให้ ให้พวกอาหารไก่รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ทุกอย่างละเดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานก่อนนะครับผม สวัสดีครับ